การเมืองร้อนๆในช่วงเดือนมิถุนายนทำให้ตลาดหุ้นเมื่อวานตกมากสุดในช่วง3ปี7เดือนอยู่ที่ 1313.26 นะท่านผู้ชมนะเหตุผลก็คือว่า 1 นายกรัฐมนตรีเนี่ยมีคดี 40 สวร้องถอดถอนในศาลรัฐธรรมนูญ 2 ก็คือกรณียุบพรรคก้าวไกลซึ่งศาลจะมีการพิจารณานัดต่อไปในวันที่ 12 มิถุนายนนี้ว่าจะเดินหน้าอย่างไร 3 ก็คือเรื่องที่อัยการสูงสุดเตรียมสั่งฟ้องคุณทักษิณกรณีมาตรา 112 และก็พรบคอมที่ไปให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลี และก็ 4 เป็นเรื่องภายในแบงก์ชาติเองที่จะมีการเปลี่ยนตัวประธานบอร์ดแบงก์ชาติคนใหม่ ซึ่งคุณปรเมธีนี้จะครบวาระมีลุ้นกัน2คนก็คือคุณกิติรัตน์ ณ ระนองและก็คุณศุภวุฒิสายเชื้อ แล้วก็ประเด็นที่ 5 ก็คือเรื่องแรงกดดัน หลังจากที่จะมีการเปลี่ยนตัวประธานบอร์ดแบงก์ชาติคนใหม่เนี่ยก็น่าจะมีแรงกดดันถาโถมไปถึงผู้ว่าแบงก์ชาติคุณเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธทั้งหมดนี้ก็เป็น 5 ประเด็นร้อนที่ทำให้เมื่อวานเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยตกมากสุดในช่วง3ปี7เดือน